สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องเบล Channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อสองแม่ลูก ไปเก็บขยะแต่ได้เงินน้อยแต่มีคนช่วยเหลือกัน จากต้นคำขอจากช่องบุตรเดือดซากุระค่ะช่องของพี่ฟุกค่ะ เขาทำละครสั้นหลายเรื่องน้องเบลไปติดตามก็เลยมาทำละครสั้นให้พี่เขาค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกสาวแค่คนเดียวชื่อว่ามักมี มักมีเดียเป็นเด็กอยู่พัฒศึกษาได้อายุแค่8 ขวบเองสามีของเธอได้เสียชีวิตไปเมื่อลูกสาวของเธอยังไม่เกิดอีก เขา ยากจนแล้ว ยากจนมากเลยไม่มีชุดอะไรใส่มีแต่ชุดเดียว เธอก็พาลูกสาวไปเก็บขยะอยู่ข้างทางถ้าไหนมีขยะเธอก็นำไปขาย เพื่อหาเงินทุนมาส่งลูกเรียนจนจบ ลูกสาวบ่นว่าอยากมีพ่อคิดถึงพ่อ แต่แม่ของเขาพูดว่าพ่อตายไปแล้วลูกเอ้ย เราก็ต้อง เก็บงานแต่ได้เงินน้อยแต่เธอไม่ยอมแพ้ แต่เขาก็ตั้งใจทำงานเพื่อส่งเงินมาเลี้ยงลูกจนโตมาขนาดนี้ ไปลูก เดี๋ยวเราไปเก็บขยะกันนะจ้าแม่ เราเก็บข้างทางตรงนี้ก็กัน
standard เดียวเนี่ยมาตัดสินเรื่องความงามไม่ได้
หาขยะก่อน
เอาเรื่องเรียนมาคูณกับเรื่องเล่น คูณ2ความอร่อย คูณ2ความสนุก อร่อยเข้มข้นมีโอเมก้า 369 และวิตามิน B12 สูง วิตามิน B12
นี่ไงลูกเราเจอแล้ว เราเก็บดีกว่า จ้าแม่เรานำไปขายเถอะลูกจ้าแม่ ลูกเป็นเด็กดีจังเลย ไป เราเก็บหมดแล้วเราไป
บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ
ขายกัน เราไปขายที่ไหนดี
อ่ะไหนแม่เล่าสิ
เราขายอยู่แถวบ้านเราเนาะ
อ๋ออ่ะนี่แหละ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการ
ลูก
พูดถึงประเด็นนี้กันมา
ขายตรงนี้ก็กันนะลูกนะ
สักพักหนึ่งแล้วนะช่วงนี้ว่าแบบเอ้ยยิ่งเด็กรุ่นใหม่อะว่าเขาไม่
ลูกไปไหน
จะต้องเป็น type นี้นะถึงจะเรียกว่าคนสวยหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้คือทุกคน
ลูก ลูกมานั่งเร็ว
เอกลักษณ์ของตัวเอง
เดี๋ยวแม่นั่งก่อน
ซึ่งเรื่อง beauty standard
มาเร็วลูก จ้ะแม เอามาขายกัน
หลังจากที่แจ้งน้องหมูเด้งแจ้งเกิดทุกคนก็โอ้โหหลั่งไหลไปแล้วก็ตอนนี้น้องหมูเด้งก็เป็นที่รักนะของทุกๆคนไปแล้วนะคะ
เราตั้งของมาขายก็
พอหลังจากนั้นค่ะที่สวนสัตว์ที่ศรีสะเกษมีลูกฮิปโปออกมาเหมือนกัน นครินทร์ศรีสะเกษค่ะมีลูกฮิปโปออกมาเหมือนกันซึ่ง
เราขายกันลูกช่วยจัดของได้ไหมลูก
ข่าวนี้ก็ออกไปเยอะนะแล้วคนก็แบบ ตอนแรกคนก็เข้าไป
ได้เลยจ้ะแม่
นี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวอยากไปดู เนาะแต่พอเริ่มเสนอข่าวไปสักพักหนึ่งก็เริ่มมีคอมเมนต์ต่างๆนานา แม่คอมเมนต์แม้กระทั่ง ไม่เห็นมีออร่าเหมือนน้องหมูเด้งเลย คือถึงเธอจะตัวเล็กแล้วเธอเพิ่งเกิดเนี่ยแต่เธอดูแบบไม่มีออร่า
ดีมากลูกน่ารักจังเลย
นี่
เดี๋ยวเราขายกันนะลูกนะ มีขวดเสกเล็กเสก ขวดมาขายจ้า
แล้วดูสิน้องเขาก็
เฮ้ย
ด้วยนะว่าเขามาถูกวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบนี้
ไปซื้อของกินดีกว่า
น้องเขาก็ โอ้โห
มีขวดมาขายจ้า
โปเตมัส
โอ้ยเสียงอะไร ลองเดินไปดูสิ
สองโป
ว่าเสียงอะไร
อืม
ฮะ นี่เด็กกับ ผู้หญิงเนี่ย ขาย เอาขวดขวดหนึ่งครับ โอ้ยน่าสงสารจังเลยแต่เราค่อยมาช่วยเนาะเราไป ซื้อ ของไปกินข้าวก่อน กินพิซซ่าดีกว่า หืมอร่อยจังเลย ลูก มาอะไรเหรอจ๊ะ ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเราขายหมดแล้ว เรา ได้เงินแล้วแม่ โอ้ยจริงด้วยลูก เราได้เงินแล้ว
ไม่มีออร่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ปรากฏว่าล่าสุดค่ะหลังจากที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักนะคะทางแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์สวนสัตว์เฉลิมพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ ก็บอกว่า
นี่ไงได้เงินแล้ว ลูกไป เรากลับบ้านกันเถอะ เราไม่มีบ้านไงลูกนะ แม่ลืม
กลายเป็นว่าบรรยากาศของสวนสัตว์จากที่เคย
เราอยู่ข้างทางนี่แหละ
บอกว่าเนี่ย
ไปลูกไป
เยี่ยมชมกันได้ไปให้กำลัง
เราได้เงินแค่20เอง น้อยกว่าอีก
ที่เข้านะคะก็เหลือเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเอง
หลังจากนั้น แม่ของเขาก็ได้เดินกลับไปกับลูกสาวที่สุดที่รักที่น่ารักที่สุด ที่เขารักที่สุดเลย ก็คือมักมีเธอช่วยแม่มันตั้งแต่เกิด มันตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่เป็นตั้งแต่เกิดนะจ๊ะ
ผู้ปกครองนะพาลูกหลานเข้า
เฮ้ย กินเสร็จแล้วโอ๊ย ใครนี่ลองเดินไปดูดีกว่า ฮะ นี่มัน ผู้หญิงที่ขายของเป็นของเมื่อกี้นี่แหละ นี่คุณไม่มีบ้านหรอครับ เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ยทำไมหนูน่ารักจังเลย พี่อยากได้ น้องมาเป็นลูกจังเลย แล้วก็ น้องมาเป็นแฟนกับพี่ไหม เดี๋ยวพี่จะช่วยเหลือ พี่จะให้เงินตั้ง1,000เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนจนอย่างฉันก็ไม่มีเงินที่พอได้รับตอบแทนหรอกจ้ะ เออ เอาไปเถอะครับ ก็ถือว่าผมช่วยเหลือก็แล้วกัน คุณเป็นคนดีและซื่อสัตย์ไม่ นำของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้คุณ ใหญ่โตเลยนะ รู้ไหม เยอะจริงเหรอคะ จริง
เดี๋ยวเขาจะมีชื่ออย่างเป็นทางการ
เรามาเป็นแฟนกันเถอะ
ประกาศออกมาจากทางจังหวัดศรีสะเกษ
เดี๋ยวผมจะซื้อดอกไม้สวยๆ แล้วก็ซื้อชุดสวยๆ ให้คุณนะ โอเคไหม ได้เลยค่ะ ลูก น้องไหนลูกไหนเรียกว่าพ่อสิ พ่อ ลูก ลูกพ่อ เดี๋ยวพ่อจะดูแลหนูแล้วก็แม่ด้วยนะ
เดียวกัน
โอ้
วันที่ 24 ตุลาคมค่ะ ดีใจจังเลย
เดี๋ยวพ่อขอกอดหน่อยนะลูกนะ
เป็นหมูไหมเป็น
เดี๋ยวพ่อจะอุ้มลูกเลยนะ ลูกไม่ต้องเดินนะ
เที่ยวไปดูน้องหมูจะหมูเด้งหมูกรอบหมูแดงอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปทำร้ายเขานะคะ
โอ๊ย ลูก
เพราะว่า ขาหมูแอนด์เดอะแก๊งมีการโพสต์นะบอกว่า พบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งใช้หนัง
เดี๋ยวพ่อจะอุ้มลูก เลยนะ ลูกไม่ต้องเดินนะ จะไม่ให้เดินลำบากเลยนะ
ไหม
คุณเดี๋ยวผมจูงมือลูกก็แล้วกัน
เขาไม่ได้ให้นะ
ไม่ใช่จูงมือคุณนี่แหละ เดี๋ยวเรา
หน่วยสู้
ไปซื้อบ้านกันนะครับ ได้เลย พ่อค่ะ ดูอยากกินไอติม เดี๋ยวพ่อจะซื้อให้นะลูกนะ
เขาจะหนี
เมื่อเธอได้อยู่ด้วยกันแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูก เธอก็มีพ่อ
เขาบอกว่าไม่ใช่อะไร
ผู้หญิงแม่ของเขาก็ได้มีสามีที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือมาตั้งแต่วันนั้นเขาได้มีความสุข แล้วก็ได้มีของกินที่ดีแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ตลอดไป
หรือจะอะไร ความคืบหน้า
นี่คุณนี่บ้านของคุณนะ
เขา
นี่ลูกนี่บ้านของลูกนะ พ่อสร้างไว้ให้แล้ว โอ๊ยคุณไปอาบน้ำก่อนสิ เดี๋ยวลูกไปอาบน้ำเดี๋ยวพ่อจะ นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ โอเคคุณโอเคค่ะ
จะเป็นลูกหลง
พ่อ
น่ากลัวนะ
แม่จ๋าไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ ได้เลยลูกเดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อน
ไม่ได้
ฮะอาบน้ำดีกว่าเฮ้ยน้ำยิ่งเย็นน้ำเย็นมากเลยฮ่า ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เธอก็ได้แต่งตัวสวยมากเลยเธอ ได้แต่งชุดงามๆสวยๆเธอก็ได้มีความสุขกับสามีกับลูกอย่างมีความสุข ใช่ไหม เดี๋ยวลูกอาบน้ำนั้นเดี๋ยวแม่เปลี่ยนชุดเด็ก เดี๋ยวลูกออกมาก็ได้นะ ค่ะ แม่ เฮ้ยน้ำเย็นๆทำไมน้ำเย็นยังเลยบ้านหลังนี้พ่อสร้างไว้ให้เราได้นะเราได้โชคดีจังเลยที่ได้พ่อแบบนี้ ชุดเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วเราไปหาพ่อดีกว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า เอ้ยลูกสาวแม่ทำไมสวยจังเลยลูก ก็ แม่ก็สวยหนูก็ต้องสวยสิจ๊ะเอ้ยลูกพ่อทำไมลูกพ่อถึงสวยขนาดนี้ อุ้ย น่ารักจังเลยลูก แม่จ๋ามานั่งด้วยกันสิจ๊ะ จ้าลูก ลูกสุดที่รักของแม่ ครอบครัวของเธอได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปจบบริบูรณ์ค่ะ ตอนเดียวจบนะคะทำความดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วนะคะ มุดเดอะสกุล พี่เขาก็ทำละครสั้นแล้วก็มาขอเราทำละครสั้นเรื่องนี้เขาสอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์ย่อมนำความเจริญทำดีได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วค่ะจบแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ